ไปปากัน
ใส่เป๋าอีหยังครับ จะเอาอะไร แม่ โอ้โห โอ้โห มีอะไรบ้างเนี่ย
ก็ยัง
ของเล่น
ปา
มีปลา
ไม่ปา
มีอะไรอีก โอ้โห
แม่
ฮะ
ต้องอยู่ไหนต้องอยู่ไหน
หืม
ต้องอยู่ไหน
อยู่ในถังพุ่นน่ะ อยู่ข้างบนน่ะ เห็นไหม อยู่ข้างๆองุ่นน่ะแหมครับ เออ เห็นบ่ เดี๋ยวมันสิหายเด้อ ถือดีๆ ครับ
ฮัลโหลจริงๆใช่ ฮัลโหล ฮัลโหลจริงๆ แม่
อืม
แม่อยู่กับป้ามา
อยู่ไหนล่ะ หืม <laughs> โอ้โห กระเป๋าสีเหมือนกับเสื้อตังๆเลย สีเหมือนกันไหม
แม่ มามันกัน แม่
ฮะ
มันกัน
เหมือนกันใช่ไหมครับ โอ้ สีเหมือนกัน
แม่มาสิเจ้าแม่
เออ
เจ้าเจ้าแม่ แม่
หืม
เจ้าแม่นู่นนี่ แม่
อันไหน
แม่ เจ้าแม่นู่นนี่
อันนี้สีแดง
สีแดงแม่
ครับ
มัน
ฮะ
อุสันแม่มาซัม
ไม่เหมือน ไม่เหมือนครับ
มาซัมแม่
หืม
มาซัมแม่
เหมือนเสื้อแม่เหรอ ใช่เหรอครับ
แม่มาซัม
เหมือนเหรอ มันคนละสีดิ
แม่
อ๋อ อันนี้ใช่ไหม
แม่
ใช่ไหม
มาซัม
อ๋อ แม่คิดว่ายังตัวอืม
แม่ แม่มันอันนี้มาซัมอันนี้
อืม อ๋อ
<laughs>
<laughs> เก่งมากครับ อืม เก่งเก่ง <laughs> อ่ะ ดมเสร็จ ไปแล้ว